ทดลองสัญญาณนะครับจากบอร์ด control นะครับ บอร์ด CPU ของตู้เชื่อมนะครับ หลังจากซ่อมเปลี่ยน IRF นะครับ สี่ตัวนี้นะครับ IRF ทดสอบสัญญาณ output นะครับ <coughs> โดยใช้หลอดไฟเป็นโหลดนะครับ หนึ่งหลัก หลักที่สองครับ หลักที่สามครับ แสดงว่ามีสัญญาณ output นะครับ จะออกไปด้าน output ด้านนี้ เดินผ่าน C สามตัวนี้ครับ หนึ่ง สอง สามตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองเชื่อมดูนะครับ J10 รุ่นนี้ ทดลอง test สัญญาณ output จากบอร์ดควบคุมนะครับ บอร์ดขยาย บอร์ด power นั่นเองเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ สัญญาณนะครับ output ที่ 1 มีสาม output output ที่ 2 นะครับ output ที่ 3 นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ประกอบดูนะครับ แล้วจะลองเชื่อมดูนะครับ สวัสดีครับ